สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะพานักเรียนฝึกทำข้อสอบ NT นะครับ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็คุณครูก็จะเหมือนเดิมนะครับ อยากให้นักเรียนอ่านนะครับ มีสมาธินะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันไม่อยากอ่าน ขี้เกียจอ่านอ่านผ่านๆแล้วก็ไปกาเอาแบบเราไม่ได้คิดอะไร มันเป็นนะนักเรียนหลายคน แต่คนไม่เป็นก็ก็ไม่ได้ว่านะครับอ่ะนี่ครูก็จะตัดข้อความบางข้อความออกดึงสมาธินักเรียนให้มาอ่านนะครับอ่ะเขาบอกว่าตอนที่หนึ่งนะครับ แบบเลือกตอบข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบหกตามจริงจะมีสามสิบข้อนะแต่อันนี้มาตอนที่หนึ่งก่อนนะครับให้เลือกตอบเอานะครับมีตัวเลือกให้หนึ่ง สอง สาม สี่ให้เลือกตอบข้อหนึ่งนะครับแบบแบบนี้นะครับในข้อนี้ครับหนึ่งถึงยี่สิบหกนะครับให้เลือกตอบนะครับอบอกนักเรียนนะครับว่าให้นักเรียนเลือกคำจุดๆที่ถูกต้องจุดๆเพียงคำตอบอ่าเลือกอะไรเลือกคำตอบนั่นเองนะครับนักเรียนที่ถูกต้องที่สุดนี่อย่าประมาทนะครับเราต้องอ่านเหมือนคุณครูพาอ่านนะครับเดี๋ยวเราไม่เข้าใจแล้วก็ไปกามั่วนะเพียงคำตอบเดียวดอเอีย วอเดียวนะครับแล้วทำเครื่องหมายกากบาทลงในกระดาษคำตอบข้อละสามคะแนนรวมเป็นเจ็ดสิบแปดคะแนนโอ้โหจากเต็มร้อยได้เยอะนะอ่าข้อหนึ่งไม่ได้บอกอะไรมาบอกมีรูปภาพมาให้ดูนะครับให้เราคิดพิจารณาข้อหนึ่งแก้วสำจุดๆราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านสี่ชนิดดังนี้แก้วสำอะไรก็คือสำสำคัญไหมต้องเป็นสำรวจนะครับรอวัวจอนี่สำรวจเขียนอย่างนี้นะครับเราก็อย่าลืมอ่านนะอันนี้โทรทัศน์ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทคอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เครื่องปรับอากาศ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตู้เย็น ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และจะมีคำถามตรงนี้สำคัญเลยนะ จากข้อมูล ถ้าแก้วเรียงลำดับเครื่องใช้ไฟฟ้าจากมากจากมากแล้วมันจะไปอะไรไปจุดๆๆจากมากก็ต้องไปน้อยนะนักเรียน นี่นอยน้อยไม่ถูน้อย นะครูอาจจะเขียนไม่สวยนะมือครูถือกล้องนะ นะเครื่องใช้ไฟฟ้า ในลำดับที่สาม กับลำดับที่สี่มีราคาต่างกันกี่บาท จากที่เราเคยเรียนนะครับเวลาให้เรียงลำดับจากต่างกันก่อนนะ จากที่เราเคยเรียนนะครับครูก็พานักเรียนเรียงลำดับจากน้อยไปมากมากไปน้อยเฉยๆแล้วก็เสร็จใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นโจทย์นักเรียนมันเป็นเป็นข้อสอบระดับประเทศเลย จะไม่ถามแค่ว่า เรียงลำดับจากน้อยไปมากให้ดูซิไม่ไม่ได้ถามแค่นี้ครับบอกว่าเรียงลำดับจาก โอ้ไอจากมากไปน้อย แล้ว ก็มาดูว่าลำดับที่สามกับที่สี่นี้มีราคาต่างกันกี่บาทต่างกันก็คือเราต้องนี่ เอามาลบกันต่างกันเนี่ย เอาตัวมากมาลบตัวน้อยนั่นเองอ่ะมามาเรียงลำดับดู อะไรมากสุดหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบอ่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ มากสุดจากมากไปน้อยนะนักเรียน อะไรมากที่สอง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่น ห้าพัน เก้าร้อย ใส่คอมมาอย่างนี้ อะไรอะไรมากอันดับสาม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยมากอันดับสาม หนึ่งหมื่นสี่พัน เก้าร้อย นี่มากอันดับสาม และมากสุดท้ายคือมากอันดับสี่ก็หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นี่อ่าอันนี้มากอันดับหนึ่ง อันนี้มากอันดับสองอันนี้มากอันดับสาม อันนี้มากอันดับสี่ นี่เห็นไหมเรียงมาแล้ว ก็ตรงที่สำคัญเลย บอกว่าในลำดับที่สามกับลำดับที่สี่มีราคาต่างกันกี่บาท ก็ ลำดับที่สามก็หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลบลำดับที่สี่ หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อย นะครับลำดับที่สามกับลำดับที่สี่นะครับ ทีนี้ก็ลบกันนะครับ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ เก้าลบห้าก็ลบได้ได้สี่ สี่ลบสามได้ หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าศูนย์ข้างหน้ามันจะไม่มีค่านะครับ อ่าพอได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับตามที่เขาถามนะครับเนี่ย เราก็มาดูก็คือตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็ดูอ่าตรงไหนถูก ก็คือข้อหนึ่ง นี่ ถ้าในนี้ที่เราถ้าเรากำลังฝึกหัดทำเราก็ไปวงกลมเอาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าในกระดาษคำตอบก็จะมีให้เรากานะครับ กาข้อหนึ่ง สอง สาม สี่นะเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อนี้นะครับสำหรับ ข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ